สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แอดมินจะพามาแนะนำให้รู้จักกับนักแสดงนักบู๊เจ้าบทบาทราชินียอดวิวหมื่นล้าน จ้าวลี่อิงนั่นเองนะคะ จ้าวลี่อิงเกิดเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2530 ราศีตุลนะคะ เกิดที่เมืองหลางฝาง มณฑลเหอเป่ย ประเทศจีนค่ะ ซึ่งปีนี้ 2022 จ้าวลี่อิงก็อายุ 35 ปีนะคะ จ้าวลี่อิงมีส่วนสูง 165 เซนติเมตรค่ะ จ้าวลี่อิงจบจากโรงเรียนฝึกวิชาระดับมัธยมศึกษาหลางฝาง School of Electronic Information Engineering ค่ะ จ้าวลี่อิงเข้าวงการจากการประกวดนางแบบยาฮูนะคะ โดยได้รับรางวัลชนะเลิศเลยนะคะในปี 2006 ค่ะ จากนั้นก็มีผลงานหลายต่อหลายเรื่องนะคะ จนโด่งดังกลายเป็นนักแสดงสาวที่มีชื่อเสียงโด่งดังในปัจจุบันนะคะ ผลงานของจ้าวลี่อิงนั้นก็ได้การตอบรับอย่างดีนะคะ โดยการันตีจากรางวัลราชินีแห่งจอแก้ว 3 ปีซ้อนนะคะ นางเอกอันดับหนึ่งจากจีนจากการสำรวจของเว็บไซต์ Power Star 2 ครั้งค่ะ โดยได้ติดอันดับ 100 บุคคลทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงของจีนในปี 2011 โดยอยู่ในลำดับที่ 4 นะคะ ในปี 2017 ก็น่าจะเป็นเรื่องฉู่เฉียวนะคะ ที่ว่าดังมากๆเลยค่ะ โดยในปีนั้นเธอทำรายได้ 190 ล้านหยวนหรือราวๆ 950 ล้านบาทเลยนะคะ ผลงานของจ้าวลี่อิงนั้นมีทั้งซีรีส์และภาพยนตร์แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ แต่ว่าแอดจะยกตัวอย่างเฉพาะผลงานสร้างชื่อและกวาดยอดวิวทะลุหมื่นล้านนะคะ 9 เรื่องนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เรื่องที่ 1 นะคะ เรื่อง Legend of Lu Zhen ค่ะ เรื่องตำนานลู่เจินในปี 2013 นั่นเองค่ะว่ากันว่าซีรีส์จีนเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่แจ้งเกิดจ้าวลี่อิงอย่างเต็มตัวนะคะ โดยเรื่องนี้จ้าวลี่อิงคว้านักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี 2013 เลยนะคะ รางวัลนักแสดงหญิงจีนที่ได้ความนิยมสูงสุดถึง 3 รางวัลเลยค่ะ เป็นซีรีส์ย้อนยุคนะคะ มีจำนวน 45 ตอนนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลู่เจินนะคะ หญิงแกร่งในยุคสมัยราชวงศ์เหนือใต้ของจีนนะคะ นางถูกลอบสังหารนะคะ เลยต้องแบบว่าหนีไประหว่างทางนั้นก็ได้พบกับพระเอกนะคะ ก็คือองค์รัชทายาทเกาจ้านะคะ ความเข้มข้นน่าติดตามของเนื้อเรื่องของตำนานลู่เจินนะคะทำให้เรตติ้งซีรีส์เรื่องนี้สูงเป็นอันดับหนึ่งตลอดการออกอากาศเลยอะค่ะ เรื่องที่2นะคะเป็นเรื่อง Boss and Me ค่ะ ขุนให้อ้วนแล้วชวนมารักนะคะในปี 2014 ค่ะ เป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้นะคะ บอกเลยเรื่องนี้จ้าวลี่อิงน่ารักมากๆเลยค่ะ จ้าวลี่อิงนั้นรับบทเป็นเซียซานซานเป็นลูกน้องของบอสเฟิงเถิงนะคะ โดยเฟิงเถิงเนี่ยรับบทโดยจางฮั่นนะคะ ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ติดอันดับ 1 อันดับ 2 ตลอดการออกอากาศเลยนะคะ หลังจากฉายจบไม่นานก็เลย ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปฉายต่อในไทยและญี่ปุ่นเลยนะคะ เรื่องที่ 3 นะคะ เรื่องฮวาเชียนกู่ตำนานรักเหนือภพในปี 2015 นะคะ เรื่องนี้เป็นการ ประกบคู่ของจ้าวลี่อิงและเฮียฮัวนะคะฮัวเจี้ยนหัวนั่นเองค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ดราม่าโรแมนติกแฟนตาซีนะคะ มีจำนวน 50 ตอนค่ะ เป็นเรื่องของหญิงสาวที่มีชื่อว่าฮวาเชียนกู่ก็คือจ้าวลี่อิงนั่นเองค่ะ ที่แปลว่ากระดูกพันชิ้นนะคะ โดยที่นางเอกกับพระเอกอะค่ะเป็นศิษย์อาจารย์กันนะคะ โดยดัดแปลงบทนิยายชื่อดังในชื่อเรื่องเดียวกันนี้นะคะทำให้ในตอนแรกๆอะไรเงี้ยแฟนนิยายที่เคยอ่านก็ค่อนข้างกังวลว่าเมื่อทำเป็นซีรีส์แล้วจะ ทำออกมาได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเมื่อมีการออกอากาศแล้ว ก็สร้างประวัติศาสตร์เป็นซีรีส์จีนเรื่องแรกที่ทำยอดวิวออนไลน์ได้ถึง 20,000 ล้านวิวเลยนะคะ โดยเฉลี่ยมีคนดูต่อวันกว่า 400 ล้านวิวเลยทีเดียวค่ะ เรื่องนี้นะคะ มาต่อกันที่เรื่องที่ 4 นะคะ Legend of Su Mountain ค่ะ เรื่องศึกเทพยุทธภูผาซูในปี 2015 นะคะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนย้อนยุคกำลังภายในเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างฝ่ายดีและฝ่ายร้ายค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของความรักของพระเอกนางเอกนะคะ พระเอกก็คือติงอินค่ะ รับบทโดยเฉินเหวยถิงนะคะ นางเอกก็คือจ้าวลี่อิงนั่นเองค่ะ รับบทเป็นวี่อูซินนะคะ โดยพระเอกอะค่ะ เป็นศิษย์สำนักดาบ ซึ่งเป็นร่างสถิตวิญญาณ แดงของหินวิญญาณแดงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นางเอกเป็นลูกสาวของจอมารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ <laughs> จอมารนะคะต้องการหินวิญญาณแดงในตัวของพระเอกอะค่ะ ก็เลยคิดจะหลอกใช้พระเอกอะไรเงี้ยให้นางเอกไปเป็นตัวล่ออะไรเงี้ย ซึ่งตอนสุดท้ายก็คือนางเอกอะค่ะ ไปตกหลุมรักพระเอกซะเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในปี 2016 ค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ เป็นซีรีส์จีนที่ทำเรตติ้งสูงสุดของปี 2016 เลยนะคะ ต่อมาเรื่องที่ 5 นะคะ เรื่อง The Mystic Nine นะคะ เปิดตำนาน 9 สกุลในปี 2016 นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวลึกลับผจญภัยนะคะ ดัดแปลงมาจากนิยายในชื่อเรื่องเดียวกันเนี่ยค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้เกิดในช่วง 1937 นะคะ ก็คือเป็นช่วง ที่เกิดสงครามระหว่างญี่ปุ่นกับจีนนั่นเองนะคะ เป็นเรื่องราวของการไขปริศนาต่างๆในขบวนรถไฟ โดยขบวนรถไฟนั้นนะคะ เต็มไปด้วยศพของทหารญี่ปุ่นเต็มโบกี้เลย พระเอกนางเอกก็ช่วยกันไขปริศนา โดยเรื่องนี้ค่ะ จ้าวลี่อิงอะค่ะ เป็นนักแสดงรับเชิญนะคะ แต่ว่า เนื้อเรื่องเนี่ย เข้มข้นมาก แล้วก็คอสตูม การแต่งกายอะไรเงี้ยสวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็ ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ เป็นซีรีส์จีนยอดวิวหมื่นล้านเรื่องแรกที่ เจ้าของบทประพันธ์นั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้างนะคะ เรื่องที่ 6 นะคะ The Legend of Ju Xian นะคะ จูเซียนกระบี่เทพสังหารนั่นเองนะคะ ในปี 2016 อะค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ถือเป็น ผลงานชิ้นเอกของนักแสดงนำหลายๆคนรวมในเรื่องนี้เลยนะคะ อย่าง จ้าวลี่อิง หลี่อี้เฟิง หยางจื่อ ฉินจุ้นเจี๋ยเลยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวของ พระเอก เป็นคนที่มีจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ได้ครอบครองเป็นเจ้าของคัมภีร์ ที่ฝ่ายมารต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพระเอกก็กลับกลายเป็นมารร้าย และก็ได้ขึ้นเป็นประมุขฝ่ายมารเสียเองค่ะ เรื่องนี้ค่ะเข้มข้นมาก ถึงขนาดมี2ซีซั่นเลยนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของปี 2016 ที่ยอดวิวทะลุ 10,000 ล้านวิว และภายในเวลาเพียงเดือนเดียวก็สามารถทะลุ 20,000 ล้านวิวได้สำเร็จนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องแรกที่ทำยอดวิวทะลุ 23,000 ล้านวิว ตั้งแต่ที่ซีรีส์กำลัง on air อยู่นะคะ มาต่อกันที่เรื่องที่ 7 นะคะ Princess Agent ฉู่เฉียวจอมใจจารชนในปี 2017 นะคะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนเรื่องแรกที่ทำยอดวิวทะลุหมื่นล้านวิวเป็นเรื่องแรกของปี 2017 เลยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเป็นเรื่องแรกในประวัติศาสตร์วงการซีรีส์จีนเลยนะคะ ที่ยอดวิวทะลุ 30,000 ล้านวิวและ 40,000 ล้าน ตั้งแต่ซีรีส์ on air อยู่นะคะ แล้วก็ครองเรตติ้งอันดับหนึ่งตลอดการออกอากาศเลยนะคะ โดยในเรื่องนี้นางเอกรับบทเป็นฉู่เฉียวนะคะ เป็นทาสหญิง แล้วก็ถูกจับเข้าไปในลานล่ามนุษย์อะไรเงี้ยให้พวกราชวงศ์ยิง คือ ยิงฆ่าพวกทาส แล้วก็นางเอกก็ถูกช่วยเหลือโดยพระเอกและพระรอง จนสุดท้ายนางเอกได้เข้าไปอยู่ในบ้านของพระเอกนะคะ ก็คือเป็นสาวใช้พระเอกนั่นเองค่ะ แล้วก็พระเอกเห็นหน่วยกล้านางเอกดีก็เลย ฝึกวิทยายุทธการต่อสู้อะไรให้นางเอกอะค่ะ จนสุดท้ายนะคะพระเอกกับนางเอกเข้าใจผิด ก็ ทำให้นางเอกอะค่ะหนีไปกับพระรอง แต่ว่าตอนสุดท้ายแล้วนางเอกจะได้กลับมาเจอกับพระเอกหรือได้ช่วยเหลือกันหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้เพื่อนๆไปติดตามเอาที่เรื่องฉูเฉียวได้เลยนะคะ ต่อมาเรื่องที่ 8 นะคะ Our Glamorous Time ในปี 2018 นะคะ ก็เป็นซีรีส์จีนแนวโรแมนติกยุคปัจจุบันของจ้าวลี่อิงนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้ก็ยอดวิวทะลุหมื่นล้านวิวนะคะ เป็นเรื่องราวของ ลูกชายเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะกำลังประสบปัญหาด้านการเงินอะไรเงี้ยเขาอะมารับช่วงต่อจากพ่อของเขา แล้วก็เกิดปัญหาอะไรเงี้ยในภายในบริษัทเรื่องการเงินอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีนางเอกเข้ามาช่วย เหลือใน การทำงานร่วมกับพระเอกในกิจการของพระเอกอะไรเงี้ยค่ะ เรื่องนี้เป็นแบบว่าโรแมนติกมากๆมากๆเลยอะค่ะ มีการแบบ ออกกำลังกายซิทอัพแล้วก็ขึ้นมาจุ๊บขึ้นมาจุ๊บอะไรเงี้ยโอ้โห ซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเป็นการประกบคู่ครั้งแรกของจ้าวลี่อิงแล้วก็จินฮั่นนะคะ เป็นการประกบคู่ครั้งแรกเรียกว่าเป็นเจดันก็ได้ว่าได้เลยนะ เพราะว่าจินฮั่นนะคะเป็นนักแสดงในสังกัดของจ้าวลี่อิงนั่นเองค่ะ ก็คือจินฮั่นนะคะก็แสดงในเรื่องฉูเฉียวด้วยนะคะ ที่ เป็นพวกราชวงศ์ที่ยิงนางเอกในลาล่าสัตว์นะคะ กลับไปดูดีๆมีอยู่นะคะ ถ้าใครชอบเรื่องโรแมนติกแนวซีรีส์ยุคปัจจุบัน cute ๆแนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ ต่อไปเรื่องที่ 9 เรื่องสุดท้ายนะคะ The Story of หมิงหลันค่ะ เรื่องตำนานหมิงหลันในปี 2018 นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนแนวดราม่าประวัติศาสตร์นะคะ ที่อบอวลไปด้วยความรักสุดโรแมนติกนะคะ <laughs> จนหลายคนยกให้เป็นแดจังกึมเวอร์ชันจีนเลยนะคะ หมิงหลันเนี่ย ก็คือเป็นเด็กที่แม่เสียไปตั้งแต่ยังเด็ก พ่อก็ไม่ค่อยรักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ถูกดูถูกเอารัดเอาเปรียบจากแม่เลี้ยงหลายๆคนอะไรเงี้ย พ่อค่ะ มีภรรยาหลายคนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถึงนางเอกจะโดนกลั่นแกล้งต่างๆ นางเอกก็ฉลาดเอาตัวรอดได้ทุกครั้งเลยนะคะ ส่วนพระเอกนั้นก็คอยช่วยเหลือนางเอกตั้งแต่เด็กๆนะคะ จนห่างกันไปพักนึงพระเอกกลับมาแล้วก็มาช่วยเหลือนางเอกอีกจนกลายเป็นความรักแล้วก็ได้ลงเอยแต่งงานกันในที่สุดนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่มีกลิ่นอายโบราณย้อนยุคนะคะ ที่มอบความรู้ทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมจีนในสมัยราชวงศ์ซ่งนะคะ นอกจากนี้สอดแทรกข้อคิดสอนผู้หญิงดีๆหลายประการเลยนะคะ ตำนานหมิงหลัน ฉายวันแรกที่ออกฉายนะคะ ยอดวิวทะลุ 100 ล้านวิว และยอดวิวรวมในปัจจุบันกว่าหมื่นล้านวิวเลยทีเดียวนะคะ โดยซีรีส์เรื่องนี้นำแสดงโดย นักแสดงท็อปๆแถวหน้าของจีนทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจ้าวลี่อิง เฝิงเส้าเฟิง หรือว่าจูอี้หลงอะค่ะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ตลอดการออกอากาศนะคะ ก็จะมี ติดเทรนด์เว่ยป๋อทุกวันเฉลี่ยวันละ 3 ครั้งนะคะ มากที่สุด 12 ครั้งเลยนะคะ จะมีแบบชื่อของนักแสดงในเรื่องกว่า 34 คนที่ติดเทรนด์ด้วยนะคะ โกยถล่มทลายความสำเร็จมาทั้งยอดวิวทั้งติดเทรนด์เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ค่ะ ใครที่ชอบชื่นชอบจ้าวลี่อิงนะคะ ตามเก็บให้หมดนะคะ ซีรีส์จ้าวลี่อิง โดยเฉพาะ9ซีรีส์9เรื่องที่ว่ามานี้ค่ะ สนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ